สวัสดีครับกลับมาพบกับผลงานดีๆของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กันอีกครั้งนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดตั้งวอร์รูมติดตามและแก้ไขสถานการณ์ด้านการเกษตรชายแดนไทยกัมพูชาครับเพื่อติดตามสถานการณ์ประเมินผลกระทบวางแผนและเสนอแนวทางช่วยเหลืออย่างใกล้ชิดและต่อเนื่องนะครับรวมทั้งได้รับความร่วมมือจากทุกหน่วยงานในสังกัดของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าเพื่อการกุศลนะครับร่วมกันบริจาคสิ่งของเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่เกษตรกรและประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบอย่างเช่นในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับถึงแม้ว่าประชาชนบางส่วนจะทยอยกลับเข้าที่พักอาศัยแล้วครับแต่การดำเนินชีวิตยังคงได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นความเสียหายต่อชีวิตทรัพย์สินสภาพจิตใจของประชาชนและพื้นที่การเกษตรที่ได้รับความเสียหายครับและเมื่อสถานการณ์เริ่มคลี่คลายนะครับจะเร่งรัดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำรวจความเสียหายรับฟังปัญหาเพื่อดำเนินการช่วยเหลือและเยียวยาให้ตรงกับความต้องการที่แท้จริงของเกษตรกรครับรวมถึงได้บูรณาการร่วมกับกระทรวงมหาดไทยครับในการใช้เงินจากกองทุนต่างๆเพื่อเยียวยาฟื้นฟูชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรและประชาชนในพื้นที่ครับให้กลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุดครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับขอส่งความห่วงใยไปยังพี่น้องประชาชนและเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกล้าหาญมุ่งมั่นและเสียสละเพื่อความสงบสุขและความปลอดภัยของประเทศชาติแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ